ล้วนมีคุณค่า อีกรอบหนึ่งค่ะอาหาร ประโยชน์คือผักสดและ เป็ดไก่ไข่นมผลไม้ เป็ดไก่ไข่นมผลไม้ ล้วนมีคุณค่า ร่างกายปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ชื่อเพลงที่นักเรียนร้อง
อาหารดี
ชื่อเพลงอะไรคะ
อาหารดี
อาอาหารดีมีประโยชน์ในเพลงเขากล่าวถึงอะไรบ้างที่มันมีประโยชน์ อ่าเก่งมากค่ะผัก อะไรคะ ยกมือค่ะ
ผลไม้ ผลไม้
อ่าเก่งค่ะผลไม้เดี๋ยวให้คะแนนผลไม้มิกค่ะมิกค่ะ มิกค่ะมิกอะไรคะ
ปลา
อ่าเก่งค่ะน้องค่ะน้อง
แอปเปิ้ล
พูดพูดถึงแอปเปิลไหม
ไก่
อ่าเก่งค่ะไก่ต้องต้องบอกระบุให้อยู่ในเพลงนะคะ
ไข่
ไข่ค่ะยกเดี๋ยวเอาใหม่เอามือลงเอามือลงก่อน
ครูคะครูคะ
เพราะในเพลงเขากล่าวถึงแตงโมไหมคะ
น ม
อ่าเก่งมากจ้าจ๋านม เอามือลงก่อนค่ะ
สับปะรด
สับปะรดมีไหมคะ
ไม่มี ผมผมเนื้อหมู
เนื้อหมูเก่งมากชิเตอร์
อา
เอามือลงก่อนค่ะ
หารนานา อาหารนานา แล้วก็ไปด้วยครูครับปลา
ก็ติดเก้าอี้ก่อน ก็เอามือลงก่อนฟังคนนี้ค่ะ ฟังคนนี้ค่ะ
อาหารนานา
เมื่อกี้ตอบว่าอะไรนะคะ อะไรนะ ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นไม่ใช่อาหารอะไรนะคะ อะไรใครตอบได้ยกมือ
ผลไม้นานา
อ่าเก่งมากค่ะผลไม้นานา
ผักสด
อ่าเก่งมากค่ะจ้าจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็ดไก่ค่ะ
เป็ดไก่ค่ะ
เอาไหน
เติร์ดเมื่อกี้ตอบอะไร
ครูครับปลา ครูขาไข่สับปะรด
สับปะรดมีไหมคะ
ไข่หมู ไข่หนู ผักสด
นี่ค่ะตอบไปแล้วผักสดนะคะผักสด อ่าเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ นะคะ ปูเมื่อกี้มีคนตอบใครตอบปูคนแรก
พี่พี่จ๋า
พี่จ้าจ๋าตอบใช่ไหม
มิก มิกแม่
เออไม่เป็นไร เอาสองคนเลย อันนี้รูปหัวใจนี่แทนคะแนนนักเรียนนะคะ รูปหัวใจนี่แทนนักเรียนนะคะแนนของนักเรียนนะคะ
จ๋าขอได้หนึ่ง
ถ้า ฟัง ฟังนะค ถ้านักเรียนกินสิ่งต่างๆที่กล่าวไว้ในเพลง จะเป็นอย่างไร
ร่างกายแข็งแรง
อ่าเก่งมากจ้าจ๋าได้ค่ะร่างกายแข็งแรงนะคะร่างกายแข็งแรงเนาะ
สุขภาพดี
ก็ สุขภาพดีนะคะได้ค่ะ
มีความสุข ทำให้ร่างกายของเราใช้งานได้อย่างปกติส่วนที่สึกหรอ
อ๋อช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอตอบได้ตอบได้ค่ะ
ให้ร่างกายเรา แข็งแรง
ไปแล้วร่างกายแข็งแรง
ให้ร่างกายเราทำงานได้ปกติ
คนนี้ตอบแล้วค่ะนักเรียนฟังเพื่อนด้วยนะคะเราจะไม่ตอบซ้ำกันโอเค
เขาได้ส่งมา
ดูคุณครูค่ะอย่างนี้แล้วเราจะเปลี่ยนกิจกรรมนะคะ ก่อนอื่นที่
สองหนึ่ง
นักเรียนจะทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆนะคะคุณครูจะขอทดสอบความรู้ของนักเรียนก่อนว่าก่อนเรียนเรื่องนี้ก่อนทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนเนี่ยนักเรียนมีความรู้พื้นฐานในเรื่องนี้ เท่าไหร่โอเคไหมคะคุณครูมีแบบ ทดสอบก่อนเรียน นะคะ คุณครูมีแบบทดสอบก่อนเรียนทุกคนเอาดินสอขึ้นมาค่ะ เอาดินสอขึ้นมาชี้ให้คุณครูดู อ่าหันหน้ามาที่คุณครูเอามือลง อ่าเราปฏิบัติตามข้อตกลงก่อนมิกครับมิกหันหน้ามามาตรงๆเลย เอาดินสอลงแล้วฟังคุณครูก่อนการทำแบบทดสอบขณะที่นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่มนั้น นักเรียนไม่ควรไป แอบมองของเพื่อนเราจะได้รู้ว่าความรู้พื้นฐานของเรานั้นมีเท่าไหร่นะคะเพื่อที่คุณครูจะได้ตรวจสอบนักเรียนได้ นะคะ เมื่อครูเอาวางที่กลุ่มแล้ว นักเรียนหยิบคนละแผ่นเสร็จแล้ว ก็เอากลับไปวางที่เดิมตรง กลางโต๊ะ คุณครูจะไปเก็บแบบทดสอบ เข้าใจนะคะ อ่าหยิบเลยค่ะเขียนชื่อตัวเองก่อนที่คุณครูจะอธิบายว่าทำอย่างไร
ไหน
มีฟ้าใสด้วยเพราะว่าใสเป็นตัวเด่นของเรื่อง นะคะ โอเคนักเรียนเขียนชื่อเลยค่ะ ถ้ามันเหลือนักเรียนวางไว้ตรงกลาง
ฟ้าใส
เขียนชื่อได้แล้วจ้า เขียนชื่อแล้วยังคะไม่ได้อ่ะนักเรียนต้องรีบนะ
ไม่อายเหรอ
นักเรียนต้องรีบนะคะ นักเรียนต้องรีบเขียนชื่อของตัวเองนะคะ ค่ะ นักเรียนต้อง เพราะเราจะทำเดินกิจกรรมต่อ มีหลายอีกหลายกิจกรรมที่นักเรียนต้องทำร่วมกันนะคะ ดังนั้นเมื่อได้อุปกรณ์หรือหรืออะไรแล้วที่ครูแจกให้ นักเรียนจะต้องรีบทำ เขียนชื่อเสร็จแล้วหรือยัง อ่า เสร็จแล้วนั่งตัวตรง เสร็จแล้วนั่งตัวตรงค่ะคุณครูจะได้อธิบาย ว่านักเรียนควรทำยังไง นักเรียนจะต้องทำ ไม่ต้องบอกค่ะ นักเรียนนั่งตัวตรงครูจะรู้เลยว่าหนูเสร็จแล้ว นะคะ กลุ่มนี้เสร็จแล้ว กลุ่มนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โอเค
ภาษาไอ้ไอ้
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะ นะคะ
จริงภาษาอะไรอะ
ก็ใส่ โอเค
ครูครับแถวผมเหลือครับแล้วลูกก็เหลือ
จ้ะ คุณครูบอกว่าถ้าเหลือให้วางไว้ที่กลางโต๊ะใช่ไหม จะเดินเก็บเองใช่ไหมคะ ใช่ไหม ค่ะ ฟังคำชี้แจง ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สองครั้ง นักเรียนฟังคำชี้แจง ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูก ลงในช่องสี่เหลี่ยมหน้ารูปภาพ ที่แสดงพฤติกรรมการเลือกซื้อและกินอาหารที่มีประโยชน์
หยุด
เครื่องหมายถูกคือกินอาหารที่มีประโยชน์
หยุด
หรือทำเครื่องหมายกากบาท หน้ารูปที่แสดงพฤติกรรมการเลือกซื้อและกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่าง
ไป
กาย ดูภาพแล้วทำเอง เสร็จแล้ววางไว้ที่กลางโต๊ะ พฤติกรรมไหนที่ ดูภาพแล้วทำเครื่องหมายนะคะ นักเรียนไม่ต้องชะเง้อดูเพื่อน เราเอาความคิดของเราก่อนว่าเด็กกินอันนี้แล้วดี กินอันนี้แล้วไม่ดีนะคะ วางไว้กลางโต๊ะลูก เพราะว่าคุณครูจะเก็บเป็นกลุ่มนะคะ วางใครเสร็จแล้ววางคว่ำหน้าลงเพื่อจะได้ไม่ต้องมองของเรา อ่าเก่งมากค่ะ วางคว่ำหน้าใบใบแบบทดสอบของเรียนลงนะคะ วางไว้ตรงกลางเลยเซิร์ช โอเค ขอเก็บนะคะ จากเก่งมากนี่ ใกล้กันได้ไหม ใกล้กันได้ไหม อ่า เราจะจัดกิจกรรมแป๊บเดียว นักเรียนต้องทำอะไรรวดเร็วนะคะ ค่ะ ทีนี้ ในเพลง ในเพลงต้องการ บอกอะไรให้นักเรียนทราบ อ่า อาหารดีก็คือสิ่งที่ ทำไมคะกินเข้าไปแล้ว อ่า สิ่งที่กินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกาย ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมกลุ่มกันนะคะ นักเรียนควรจะต้องรู้ว่าวันนี้นักเรียนทำกิจกรรมร่วมกับครู นักเรียนจะต้องทำอะไรได้บ้าง นะคะ คุณครูขอพูดก่อนนะคะ หนึ่ง นักเรียนจะต้องตอบคำถาม จากเพลง อาหารดีมีประโยชน์ และ การเข้าร่วมกิจกรรมในชั้นเรียนได้ สอง ฟังนะคะ ไม่งั้นจะไม่ผ่านกิจกรรมนะคะ นักเรียนจำแนก สิ่งที่เป็นอาหารและไม่เป็นอาหาร ได้ สาม เมื่อจบกิจกรรมแล้วการใช้ชีวิตประจำวันของนักเรียน นักเรียนจะต้องเห็นคุณค่า ของการ เลือกซื้อและกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ยังหยุดยัง